โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำตกถ้ำทรายทอง อำเภอนาจะหลวยครับ ไม่คิดว่าจะมีที่สวยๆอย่างนี้อีกด้วย สวยงามกระเดียกระดอ น้ำก็ใสใส น้ำใสเย็นสบาย ดูละมุดดิ ละมุดอยู่ในน้ำ โอ้น้ำตกลงไปข้างล่างพี่น้อง น้ำขนาดตัวนี้ มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่มีความสวยงาม โอ้ข้างบนนี่มีน้ำตกอีกนะพี่น้อง พี่น้องเห็นป่ะ พูน ข้างบนพุ่นน่ะยังมีน้ำลงมาอีก แต่เฮาคือจะขึ้นบ่ได้พี่น้องมันขึ้นยาก อันนี้เห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็งามแล้วนี่ สุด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  สุดยอดเลย อีกหนึ่งอันเคนครับ ของอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานี บาวโจขอแนะนำเลย ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็เที่ยวในหน้าฝนเด้อพี่น้องนี่ มาในหน้าฝนยังงาม อีกจังหน่อยเข้าพฤศจิกาธันวาไปกระน้ำกับบ่มีล่ะ กว่าสิได้กลับมาเบิ่งอีกทีก็ปีหน้าเลยครับ โอ้ ตอนนี้กลางเดือนกันอาตุลาคม แต่ก็ยังมีน้ำอยู่งาม น้ำตกสวยๆ เป็นหินทรายได้อยากมือนี้หน่อยต้องระวัง น้ำไหลไปในหูใสใส